น้องโอ๋ฮาม่ามวยไทย ยืนยันยังไม่ได้เลิกมวย โอ้โหครับ หลังจากที่น้องโอ๋ครับพ่ายแพ้ให้กับเจ้านิโคไปอย่างสุดตะลึงสุดช็อกวงการครับ เนื่องจากการกลับมาในรอบครึ่งปีครับของน้องโอ๋เองครับ ก็พลาดโดนศอกของทางนิโคไปในวันนั้นครับ ก็มีข่าวลือว่าทางน้องโอ๋ฮาม่ามวยไทยครับจะแขวนนวม ก็ถือว่าแฟนมวยครับได้ยินข่าวลือก็ถือว่าตกใจลือกันสนั่นเลยครับ ว่าน้องโอ๋จะเลิกมวยจริงๆเหรอครับ และทางแฟนเพจครับของทางด้านน้องโอ๋ครับก็ได้ออกมาแถลงนะครับ ว่าข่าวที่จะเลิกชกมวยจริงๆครับเป็น fake news ครับ แล้วก็ได้ออกมาแถลงผ่าน Facebook ครับ โดยใช้ชื่อว่าน้องโอ๋ Channel ครับ โดยมีเนื้อความตามนี้เดี๋ยวแอดมินจะอ่านให้ฟังครับ ยังไม่เลิกมวย แฟนมวยหลายท่านแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ถึงฟอร์มการชกล่าสุดของน้องโอ๋ที่แพ้น็อกถึง 2 ไฟต์ติด ว่าน้องโอ๋สมควรเลิกมวย เพราะแก่แล้ว อายุ 37 ปี แล้วร่างกายไม่ไหวแล้ว ฝืนสังขารไม่ไหว หรือหยุดแค่นี้ แล้วควรอยู่แบบเป็นตำนาน ทางแอดมินก็ได้เห็นได้อ่าน ก็ต้องขอขอบคุณ เพราะบางคอมเมนต์มันก็แสดงถึงความเป็นห่วงน้องโอ๋จริงๆ แต่น้องโอ๋ยืนยันยังไม่เลิกมวย ขอขอบคุณทุกคนที่รักและเป็นห่วงนะครับ จะเลิกหรือจะชก ตัวผมและทีมงานรู้ดีที่สุดครับ ตัวผมรู้ว่าตัวเองอายุ 37 ปี ก็ถือว่ามีอายุถ้าเทียบกับนักมวยคนอื่นๆ แต่ผมก็พยายามดูแลตัวเอง ไม่ดื่ม ไม่สูบ ไม่เที่ยว เข้ายิม จ้างโค้ชวิทยาศาสตร์การกีฬา ดูแลตลอด ผมพยายามสังเกตระบบหายใจและร่างกายของตัวเอง ผมรู้ว่ายังไหว มันไปได้อีก ผมไม่ได้ฝืนอยากจะชกเพราะเงิน แต่เพราะผมชอบ ผมมีความสุขที่ได้ชก ที่ได้ขึ้นเวทีโชว์มวยไทยให้ทั่วโลกได้ดู ผมมีความสุขที่ได้ขึ้นไปโชว์บนเวทีระดับโลก ขอบคุณครับ เครดิตน้องโอ๋ฮาม่ามวยไทย ก็ถือว่าเป็นการแถลงออกมาผ่านเพจของน้องโอ๋เลยครับ แฟนๆมวยฟังแล้วก็ถือว่าใจชื้นขึ้นมาหน่อยครับ ก็ถือว่าตกใจว่าจะเลิกมวยครับ แต่ทางด้านน้องโอ๋เองครับ ถึงแม้จะวัย 37 ปีครับ แต่ฝีไม้ลายมือครับ เหมือนไฟต์ก่อนที่ผ่านมาครับ การกลับมาในรอบหลายเดือนเองครับ ก็มีส่วนด้วยครับ แต่ไฟต์หน้าครับมันแน่นอนครับ จะแพ้หรือชนะมันก็คือการกีฬาครับ แต่ที่สำคัญนั้นก็คือการได้ขึ้นไปอยู่บนผ้าใบครับ แล้วโชว์มวยไทยให้ทั่วโลกได้รู้ว่ามวยไทยนี่แหละครับ ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ก็ต้องรอดูครับว่าไฟต์หน้าครับ ทางด้านน้องโอ๋ฮาม่ามวยไทยครับ จะได้เจอใครครับ แต่ที่แน่ๆครับ เจอใครครับ แฟนมวยตามเชียร์แน่นอนครับ ถ้าชกแบบนี้ครับ น้องโอ๋เองครับ ก็ถือว่าเป็นมวยไทยคนหนึ่งในรายการ ONE Championship ครับ ที่เตะได้มันแข้งมากครับ โอ้โห ถือว่ามวยไทยเนี่ยเปล่งประกายในตัวของน้องโอ๋ครับ ที่ทำให้เห็นเลยครับว่ามวยไทยเรื่องของการเตะของมวยไทยเนี่ยน่ากลัวจริงๆครับ ไฟต์หน้าครับ ถ้าเกิดว่าน้องโอ๋เจอใครก็ติดตามเชียร์กันไปตลอดครับ เราเป็นคนไทย มวยไทย รักมวยไทย สนับสนุนคนไทยครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ